บทที่สิบสอง อาทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คะยายังวิหารติขยาสีเส สัทธิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะโค ภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอธิตังกินจะภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงภิกขเวอธิตังรูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมผัสโสยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัญจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิ อธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินา โทสักขินาโมหะขินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตสวิญญาณังอธิตังโสต สัมผัสโสอธิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินา อธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอธิตันติวะทามิ ฆานังอธิตังคันธาอธิตาฆานาวิญญาณังอธิตังฆานาสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังฆานาสัมผัสสะปัญจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวา สุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตัง อธิตังราคะคินาโสสักขินาโมหคินาอธิตัง ชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทโทมนัสเสหิปายาเสหิอธิตันติวะทามิ ชิวหาทิตารสาชิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสอธิโต ยัมปิทางชิวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิ อธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโสหักขินาโมหักขินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยอธิโตโพธัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสอธิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโสสักขินาโมหักขินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ มโนอาทิตโต ธัมมาอาทิตา มโนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปิทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตัง ชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวทิหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงนิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสสะ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานาสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติฆานวิญญาเนปินิพพินทติฆานาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังฆานาสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายะปินิพพินทติรเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโพธเพ สุปินิพพินทติกาย วิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทัง กายสัมผัสสะปัญจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมาสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญา เนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปะรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะปะนะเวยกนันสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะ อนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ คลิปถัดไปบทที่สิบสาม